ไม่รู้ว่าใครเจอปัญหาเดียวแบบผมไหมฮะ อยากปลูกต้นไม้ครับ แต่ว่าดินตันมาหมดครับ ไม่รู้จะทำยังไง แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ คลิปนี้ ผมมีวิธีแก้ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับ มันเป็นคลิปที่ก่อนหน้านี้ครับ ผมได้เกริ่นเป็นคร่าวๆแล้วครับ พอดีว่าต้นนี้หลังจากที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ แล้วก็มาการทำการแต่งรากนะครับ แล้วซึ่งเนี่ยผมก็อยากจะปลูกต้นไม้นะครับ แต่ปัญหาของผมก็คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ ดินที่สวนผมหมดครับ ดินดินดินปลูกนี่แหละครับ เออผมก็เลยไม่เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆคลิปนี้ผมมีเทคนิคหรือวิธีการอย่างหนึ่งนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจ ซึ่งผมว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ง่ายๆอีกหนึ่งวิธีนะครับ แต่ผมว่าวิธีนี้ประโยชน์ของมันเยอะนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวิธีที่ผมจะพูดถึงนี้ก็คือ การจัดรากชวนชมลงบนโฟมนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งผมว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต้นไม้ต้นนี้มันเพิ่งถอนนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนแบบถึงแม้ถ้าเราจะรีบลงปลูกไปมันก็มีไปไม่มีประโยชน์นะฮะผมแล้วซึ่งผมว่าเนี่ยวิธีการจัดลงโฟมเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะเราดูแลรักษาแผลได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเหมือนกับยังไงเราก็ยังสามารถเอามาทายงทายาอะไรได้ปกตินะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งนี่เลยครับ อย่างที่ผมเกริ่นก่อนนั้นเนี่ยเทคอุปกรณ์ผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่โฟม แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะครับเพื่อนๆอืม ซึ่งผมว่าวิธีนี้ดีครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจัดไม้ลงโฟมอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะไอ้ต้นเนี้ยมันเพิ่งถอน อืม แล้วก็มาแต่งรากครับ อืม อย่างที่ผมชอบเกริ่นก่อนหน้านี้หลายๆครั้งนะครับ ไม่ต้องรีบลงปลูกครับ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถึงรีบลงปลูกไปมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าไม้มันยังไม่พร้อม ไม้มันยังไม่พร้อมที่จะกินอาหาร วิธีการผมไม่มีอะไรครับเนี่ย พูดง่ายๆเราก็เตรียมโฟมครับ ให้มันได้ขนาดประมาณว่าเป็นฐานที่รองกับต้นไม้นี่เห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ยรอง แต่วิธีจัดบางทีเราก็ต้องดูทรงด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่นต้นเนี้ย ไอ้ต้นเนี้ยมันเป็นต้นไม้ที่ผมเคยทำนำคลิปเสนอเพื่อนๆคลิปคราวที่แล้วครับ คลิปเป็นเรื่องชวนชมทรงจรวดนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะถอนแล้วเนี่ยเนี่ยผมว่ามันก็ได้เวลาที่ต้องถอนนะผมก็เลยถอนมาจัดรากเพิ่ม แล้วคลิปเนี้ย ผมก็เลยว่าเออมันก็เป็นโอกาสดีที่อยากมา มานำเสนอเทคนิคเนี้ยให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเนี่ยจัดลงโฟมเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ เทคนิควิธีทำก็ไม่มีอะไรเลยฮะนี่แหละครับ จริงๆอย่างที่บอกครับเราก็ต้องดูทรงด้วยว่าอยากให้ไม้มันออกมาเป็นทรงไหนครับอย่างเช่นตรงเนี้ยตอนแรกรากมันแผ่นะครับแต่รอบนี้ผมอยากให้รากมันแบบ ลาดลาดลงนิดนึงครับผมก็จะจัดทรงประมาณนี้ครับอืม นี่ที่การของผมก็ไม่ได้มีอะไรเลย ก็ชวนชมลงปกติเลยครับ ผมว่าอีกอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะครับ ที่แบบ ถ้าแบบเออเราอยากปลูกต้นไม้แต่ว่าอุปกรณ์อะไรพวกดินปลูกอะไรของเรายังไม่พร้อมนะผมว่ามันก็เป็นวิธีง่ายที่แบบ และอย่างผมว่าที่มันเจ๋งตรงที่แบบ เหมือนมันเรียกว่าอะไรเราสามารถแบบจัดรากกำหนดรากให้ได้เลยว่าอยากให้รากเป็นประมาณแบบไหนอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆแล้วซึ่งอันเนี้ยผมก็มีตัวอย่างที่ผมทำเสร็จมาแล้วให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเนี่ยรากมันก็เรียบร้อยแล้วคราวหน้าซึ่งเวลาเรามีดินเนี่ยเราพอเราปั้นดินอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็แค่ เอาเนี้ยไปวางปุ๊บเราก็กลบดินมันก็เสร็จแล้วครับมันก็ไม่วุ่นวายครับมันก็เป็นวิธีช่วยอีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆอืม เนี่ยครับสังเกตไหมฮะเนี่ย ที่ผมทำไว้ฮะรากเขียวแล้วเนี่ยเนี่ยถ้าผมมีดินเมื่อไหร่นะผมปลูกปุ๊บ ไม้มันก็เดิน มันก็กินอาหารได้ทันทีเลยนะเนี่ย รากมันเริ่มเขียวแล้วครับอืม แล้วเดี๋ยวเนี่ยผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูฮะ เราเนี่ยมันก็เหมือนเราจัดรากปกติแหละครับ จัดลงบนดินปกตินั่นแหละฮะเพียงแต่ว่ารอบเนี้ยเราจัดลงบนโฟม เราก็กำหนดเลยครับ เนี่ยครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะ อยากได้ไงเนี่ยเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าจะให้ราก เดินไปทิศทางไหนนะครับ เห็นไหม เส้นไหนถ้ามันขาดขาดเกินเกินก็ตัดออกไปครับไม่มีปัญหาอะไร ก็อย่างที่ผมเกริ่นนะครับก็เหมือนเราก็จัดราก ลงบนดินนะครับเพียงแต่เนี้ยเราจัดลงบนโฟม ช่วงที่เรารอดิน เพื่อน เป็นไงครับ เทคนิคนี้ง่ายไหมฮะ แล้วเนี่ยครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร มันก็เป็นการจัดรากที่แบบเออ หลังจากถ้าเรายังไม่มีดินเนี่ยครับ เราก็จัดรากไป เนี่ยครับ อืม เห็นไหมครับ ผมว่ามันก็เป็นวิธีง่ายๆ แล้วซึ่งเนี่ยหลังจากเนี้ยผมก็อันดับแรกผมก็จะรอดินนะครับ แล้วเนี่ยจนให้รากมันเขียวแบบเนี้ยปึ๊บแล้วผมก็เอาไปทำการลงปลูก ระหว่างเนี้ยจะหาไปวาง ระหว่างที่ช่วงเนี้ยจะเอาไปวางที่ไหนก็ได้ หรือว่าเราจะจับมันแขวนก็ได้นะครับ เพราะรากมันอยู่ทรงไปแล้วเนี่ย ซึ่งเนี่ยพอผมมีดินปุ๊บ ผมก็แค่เอาถอนไม้จิ้มฟันออก แล้วไปวางลงดินที่เราปั้นเป็นภูเขานะครับ แล้วก็ดินกลบ แค่นี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่ผมทำประจำนะครับ ช่วงระหว่างเกิดเรายังไม่มีดินนะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ต้นไม้อะที่ผมเกริ่นบ่อยๆนะครับ ถ้ารีบลงปลูกไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ผมว่ามันก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่ผมเอามานำเพื่อน มา มานำเสนอเพื่อนๆนะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ